สวัสดีครับ ผมมีน และวันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับ Compressor Compressor นะครับมีหลายแบบมากเลยนะครับ แต่วันนี้ที่จะนำมายกตัวอย่างให้ดูนะครับ คือ Compressor ที่เป็น Stock Plugin ของ Cubase และ Nuendo ซึ่งแต่ละตัวนะครับมี character ที่แตกต่างกัน เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า Compressor แต่ละแบบเหมาะกับการใช้แบบไหน เครื่องดนตรีอะไร และเสียงแบบไหนกันครับ จะสังเกตได้ว่า Compressor ที่ให้มานะครับมีหลายตัวมากเลยนะครับ วิธีเลือกเข้าไปก็คือ เข้าไปที่ Steinberg นะครับ แล้วก็ไปที่ Dynamics แล้วก็ Compressor ตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งหน้าตาของ Compressor ตัวนี้นะครับ ก็เป็นหน้าตาที่เป็นพื้นฐานเลยครับ มี Ratio มี Attack มี Hold มี Release มี Make Up Gain มี Threshold นะครับ แล้วก็จะมี Dry Mix ขึ้นมาให้นะครับ ในส่วนนี้ก็สามารถใช้งานได้หลายประเภทเลย ตั้งแต่เสียงร้อง เสียงกลอง เสียงเบส เสียง string ใช้ได้หลายประเภทมากเลยครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปลองกับเสียงกลองกันครับ ตอนนี้เสียงกลองที่เรายังไม่ผ่าน Compressor นะครับ นี่ bypass ก่อน เสียงกลองที่ยังไม่ผ่าน Compressor จะเป็นแบบนี้ครับ จะสังเกตได้ว่านะครับ เสียงกลองตัวนี้ก็จะมีความแน่นกระชับประมาณหนึ่งแล้ว แต่ว่าเสียงกลองตัวนี้เราต้องการให้มีความจิกมากขึ้นนะครับ มีความเป็น body มากขึ้น เดี๋ยวเราเปิดให้ Compressor ทำงานก่อนนะครับ แล้วก็ตั้ง ratio นะครับไปสัก 4 attack ไปสักประมาณ 20 ละกัน release เร็วหน่อยครับ สักประมาณ 40 ก็ได้ครับ แล้วก็ Make up gain ยังไม่ต้องเปิดนะครับ ส่วน Threshold เดี๋ยวเราลองเปิดดูก่อนว่าเขาทำงานที่กี่ dB นะครับ ตอนนี้ตัวเสียงกลองนะครับก็จะถูก compress บีบเข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งตัวเสียง snare เสียงกระเดื่องเนี่ยก็จะรวมเป็นก้อน ซึ่งตัว Compressor ตัวนี้สามารถเป็น glue compressor ได้ด้วย ก็คือทำให้เสียงเนี่ยมันเป็นก้อนเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ทีนี้เรามาดูเจ้าปุ่ม dry mix กันครับ ตัวเจ้าปุ่ม dry mix เนี่ยสามารถปรับความเข้มข้นได้ว่าเราจะเอาเสียงจริงกับเสียงที่ผสมไปแล้วเนี่ย มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวผมอันนี้เดี๋ยวผมลองเปิดสัก 50% ให้ฟังก่อน อันนี้เดี๋ยวผมลองปิดให้ฟังก่อนนะครับว่าเสียงตอนนี้มันเป็นยังไง กับเปิด 50% นะครับ จะสังเกตได้ว่ามันจะมีเนื้อเสียงจริงของเขาเนี่ยผสมเข้ามาด้วยนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราจะลอง bypass ดูนะครับว่าก่อนและหลังใส่เนี่ยเป็นยังไง bypass ซึ่งตัว Standard Compressor ตัวนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ในตัว Channel Strip ด้วยครับ ซึ่งตัว Insert แล้วก็ตัว Channel Strip นะครับ มี Compressor ตัวเดียวกันครับ ซึ่งเราสามารถใช้ฟังก์ชันเหมือนกันได้เลยครับ เดี๋ยวทีนี้เราไปรู้จักกับ Compressor ตัวต่อไปกันนะครับ ว่าจะเป็นตัวไหนครับ และตัวต่อไปนะครับก็คือ Vox Comp หน้าที่ของมันคือใช้กับเสียงร้องครับ เราไปดูกันเลยครับ เสียงร้องที่ยังไม่ผ่าน Compressor นะครับ
เธอจะไปที่ไหน ก็แค่เดินไปกับฉัน เพียงมีแค่เราวันนี้ ก็ทำอะไรอะไรด้วยกัน
จะสังเกตได้ว่ามันมีความวูบวาบพอสมควรนะครับ ทีนี้เราจะลองไปเปิด Vox Comp ดูนะครับ อยู่ใน Steinberg เหมือนกัน แล้วก็ Dynamic นะครับ แล้วก็เปิดไปที่ Vox Comp นะครับ มีให้เล่นง่ายๆเลยคือมี Dry กับ Wet มี Threshold แล้วก็มี Output นะครับ เดี๋ยวเราลอง Play ดูเลยนะครับเปิด Threshold ที่ 0 ก่อนนะครับ
เธอจะไปที่ไหน ก็แค่เดินไปกับฉัน เพียงมีแค่เราวันนี้ ก็ทำอะไรอะไรด้วยกัน เธอจะไปที่ไหน ก็แค่เดินไปกับฉัน
หน้าที่ของเขานะครับก็เหมือน Compressor ทั่วไปเลยครับ คือเกลี่ย dynamic ให้เท่าๆกันนะครับ ซึ่งตัว Vox Comp นะครับก็จะมีความเป็น De-esser เล็กๆนะครับ จะสังเกตได้ว่าพวกเสียงซิบๆเนี่ยจะหายไปประมาณหนึ่งนะครับผม และตัวถัดไปที่ผมอยากจะแนะนำให้รู้จักนะครับก็คือตัว Vintage Compressor นะครับ ตัวนี้ผมชอบมากเลย ซึ่งตัว Vintage Compressor นะครับก็จะใช้กับเสียงเบส เสียงกลอง เสียงร้องได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราไปดูหน้าตากันก่อนว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงนะครับ เปิดเข้าไปเหมือนเดิมครับ เข้าไปที่ Steinberg Dynamic นะครับ แล้วก็ Vintage Compressor นะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็จะเปิดใช้กับเสียงเบสนะครับ ทีนี้เราไปดูกันก่อนว่าเสียงเบสที่ยังไม่ผ่าน Compressor เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ทีนี้ลองเปิดนะครับ แล้วก็ ยังไม่ต้องทำอะไรเลยเปิดก่อน ตัวนี้นะครับ character ของเขาเนี่ยสามารถปั้นให้มีเนื้อเสียงแบบอ้วนๆได้นะครับ แล้วก็มีความ Attack เพิ่มขึ้นได้นะครับ ด้วยการกด Auto นะครับ ตัวนี้ Auto Punch นะครับ ก็จะมีความกระแทกมากขึ้น แล้วก็ตัว Ratio เนี่ยปรับไปสัก 4 นะครับ เดี๋ยวเราลองปิด Mix ก่อนนะครับ ปิด Mix ให้เป็น 0 เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเสียงเบสที่เราเปิดเนี่ยก็จะมี dynamic ที่ใกล้เคียงกันแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองเปิดกับกลองดูนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมาฟังเครื่องดนตรีทั้งหมดพร้อมกันครับว่า dynamic ที่เราทำไปเนี่ยเป็นยังไงนะครับผม
แค่เดินไปด้วยกัน
เปิดเอฟเฟกต์ร้องนิดนึง
แค่เดินไปด้วยกัน เธอจะไปที่ไหน ก็แค่เดินไปกับฉัน เพียงมีแค่เราวันนี้ ก็ทำอะไรอะไรด้วยกัน
ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวเสียง brass stab อันนี้นะครับ ผมรู้สึกว่ามันยังแหลมและมันยังจิกไม่พอนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะลองไป EQ เขาดูนะครับ ปึ๊บ กด EQ แล้วก็เปิดแหลมขึ้นมานิดนึง Channel Strip ตัวนี้นะครับ ที่เราจะเปิดกันนะครับ ก็เปิด Compressor ธรรมดาเลย แล้วก็กดเข้าไปที่ E นะครับ จะสังเกตได้ว่าหน้าตาเหมือนกับตัว Insert เมื่อกี้เลยนะครับ เราก็ปรับไป Ratio ไปสักประมาณ 3 นะครับ 3.5 ก็ได้ครับ แล้วก็ Attack ช้าๆหน่อย Release เร็วหน่อย Make up gain ประมาณหนึ่ง เดี๋ยวลองปิด Compressor นะครับ ลองเปิด Compressor นะครับ ตัว dynamic ของ Brass ตัวนี้นะครับมันมีความวูบวาบนิดนึงนะครับให้มันกดไปเลย ลองดูนะครับพร้อมกับเพลง
เธอจะไปที่ไหน ก็แค่เดินไปกับฉัน เพียงมีแค่เราวันนี้ ก็ทำอะไรอะไรด้วย
และ Compressor ตัวต่อไปนะครับที่ผมจะพาไปรู้จักก็คือ Tube Compressor นะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะมาใช้ Tube Compressor เนี่ยกับเบสนะครับปิดตัวเดิมไปก่อนนะครับ ปิดตัวเดิมไปแล้วก็ไปเปิด ที่เดิมครับ Steinberg Dynamic นะครับแล้วก็ Tube Compressor ตัวนี้มี Drive ให้เล่นด้วยนะครับแล้วก็มีปุ่ม Character ให้เล่นด้วยเดี๋ยวเราลองไปฟังดูนะครับว่าตัวนี้เสียงเป็นยังไงนะครับ
แค่เดินไปด้วยกัน แค่เดินไปด้วยกัน เธอจะไปที่ไหน ก็แค่เดินไปกับฉัน เพียงมีแค่เราวันนี้ ก็ทำอะไรอะไรด้วยกัน แค่เดินไปด้วยกัน
จะสังเกตได้ว่า ratio เนี่ยมีให้ปรับแค่ low กับ high นะครับแล้วก็มีตัว mix ตัวนี้สามารถปรับได้ว่าจะใช้ Compressor มากน้อยแค่ไหนนะครับปุ่ม character เนี่ยก็สามารถปรับได้ด้วยว่าจะให้เสียงอ้วนหรือว่าเสียงบางแค่ไหนนะครับตัว drive เนี่ยสนุกมากเลยนะครับเสียงตัวนี้ทำให้เสียงจิกๆพุ่งๆออกมาได้เลย
แค่เดินไปด้วยกัน แค่เดินไปด้วยกัน เธอจะไปที่ไหน ก็แค่เดินไปกับฉัน เพียงมีแค่เราวันนี้
ลองฟังเดี่ยวๆดูนะครับ จะสังเกตได้ว่าพอเปิด Compressor ตัวนี้นะครับเสียงมันจะดุขึ้นนะครับก็เหมาะกับเสียงเบสนะครับตัวนี้แต่จริงๆไม่กำหนดนะครับลองเอาไปใช้กับเครื่องดนตรีหลายๆชนิดดูนะครับซึ่งตัวนี้ผมแค่เอามายกตัวอย่างกับเสียงเบสดูนะครับผมและนี่คือ Compressor อีกตัวหนึ่งที่ผมชอบครับ Black Valve นะครับซึ่งตัวนี้ผมจะลองเอามาใช้กับเสียงกลองนะครับเดี๋ยวเราลองมาฟังกันเลยนะครับว่าเสียงกลองที่ผ่านตัว Black Valve เนี่ยมีลักษณะเสียงเป็นยังไงนะครับ นี่มีความแน่นมีความจิกนะครับ body ขึ้นเยอะมากเลยนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังทั้งหมดนะครับว่าเพลงที่เราทำเนี่ยผ่าน Compressor ทั้งหมดแล้วเป็นยังไงนะครับ
แค่เดินไปด้วยกัน แค่เดินไปด้วยกัน เธอจะไปที่ไหน ก็แค่เดินไปกับฉัน เพียงมีแค่เราวันนี้ ก็ทำอะไรอะไรด้วยกัน
และนี่คือ Compressor ทั้งหมดที่อยู่บน Cubase และ Nuendo ครับผม หากใครมีคำถามหรืออยากให้เจาะลึกตัวไหน ทิ้ง comment ไว้ด้านล่างนะครับผม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ